โอ้ใครเชิญ ก็โอเคก็ตอนนี้เข้ามาอยู่ในเกมที่เรียบร้อย ก็วันนี้จะมารีวิวรหัสนี้ให้ดู รหัสเนี้ยที่อยู่แล้วเนี่ยว่ามีอะไรบ้างวันนี้ โอเคเพิ่งไปเพิ่งไปปรับหน้าจอเป็นไม่ใช่เพิ่งปรับให้เป็นภาษาอังกฤษมาก็จะงงๆหน่อยตอนนี้ <laughs> ปรับเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย ก็เริ่มจากตัวละครไหนว่าตัวละคร นี้โอเค โอเคตามนี้เลย ที่มีอยู่ทั้งหมด <coughs> โอเคมีหนึ่งสองสาม ห้า มีสิบห้า มียี่สิบตัวรวมสองตัวเริ่มต้น โอเคไปต่อที่ชุด วันนี้ก็ไปแบบรีบๆเพราะหิวแล้วตอนนี้จะไปกินข้าวอีก นี่ก็ ห้าโมงพอดี แบตเจ็ดสิบได้อยู่ ก็เริ่มจากเป็นชุดไป โอ้ยเท่ดีนะ <laughs> ใส่ยี้แหละใส่ยี้ลงเล่น <laughs> ไปเผลอกดโดนอ่ะชิบหายเท่ดีเท่ดี ได้อยู่ เริ่มจากอันนี้ก่อนเลย อาจจะดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูไม่ทันเรื่อยๆเลื่อนเรื่อยๆ เรียบไปแป้น ตามนี้ ที่เดียวของตัวผู้ชายเดี๋ยวก็เอาตัวผู้ชายมาให้ดูของตัวผู้ชายให้ดู ประมาณนี้ <laughs> เสื้อนี่เยอะหน่อย เยอะว่ะทุกอย่างเลย หมดละ โอเคต่อโอเค รองเท้าไป หมด ไอ้นี่ก็มีแค่สามอัน ต่อไปเป็นของตัวผู้ชายต่อ โอเคนี่ก็เป็นของตัวผู้ชาย เสื้อเสื้อนี่เยอะหน่อยเรื่อยๆเรื่อยๆหมดเหลือของตัวผู้หญิงแล้วที่เหลือ กางเกง กางเกงมีแค่นี้ไม่เยอะเท่าไหร่ ก็รองเท้าไป รองเท้าก็ไม่มากมีแค่นี้ อันนี้ก็เหมือนเดิม เดี๋ยวต่อไป ไปชุดแล้วนี่หว่า แล้วก็สัตว์เลี้ยง ไข่เชิญเนี่ยเดี๋ยวเล่น สัตว์เลี้ยงก็ตามนี้ ประมาณนี้ ต่อไปก็อะไรวะเขาเรียก ไอแผ่นไอ้นั้นอะเข้าไอ เออช่างมันจำไม่ได้ในภาษาไทยมันเรียกอะไรนะ เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษหน่อยเห็นเขาเห็นช่วงนี้เขาเปลี่ยนกันเยอะ เออตามนี้เลย ก็ไม่ไม่ค่อยจะใช้อะไรเท่าไหร่หรอกส่วนใหญ่ก็อันนี้แหละ อะไรอีกนี่ โอเค แล้วก็ รูป หมดละ นี่อะไรวะกล่องศพกล่องศพ นี่ประมาณนี้ อันนี้ก็ใช้อันใหม่สุด อันล่าสุดเลยสีขั้นสูง อันนี้คืออะไรอ๋อกระเป๋ากระเป๋า ภา <laughs> ษาอังกฤษเนี่ยมันก็งงๆหน่อย ก็มีอันนี้ก็อันนี้มีด้วยนานแล้วอันนี้ แต่ไม่เคยเอาไปใช้เลย ส่วนใหญ่อันนี้แหละชอบสุดหมุนมันก็เป็นกระเป๋าหมุน ก็มีแค่นี้แล้วก็อันนี้ <coughs> ล่มก็ไม่ได้มีอะไรมาก ใช้อันไหนดีวะเปลี่ยนดีวะไม่ค่อยเปลี่ยนช่างมัน ก็บอร์ด นี่ว่าสวยๆทั้งนั้น ก็ประมาณนี้ อาจจะไม่ได้กดบทหรอกเหนื่อยเจ็บนิ้วแน่กดบทนี้ โอเคก็ประมาณนี้ก่อนแล้วก็ skin ปืน สิ่งที่ดีที่สุดละ ถ้าไม่มีในเกมนี้อยู่ยากไม่มี skin นี้ <laughs> ไม่มี skin ปืนอยู่ยากเกมนี้บอกเลย เริ่มจาก เอ็ม ซี เอ หนึ่งมีสองกระบอกอันนี้ก็ สองอันนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจมันไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เพื่ออะไรวะ <laughs> ไม่มีความสามารถอะไรเลยไม่เคยหยิบไปใช้เลยสองอันนี้ เมื่อตอนแรกก็อันนี้ กดเล่นๆได้ถาวรเฉย อันเนี้ยสิบกล่องถาวได้ถาวรเลยแล้วก็อันเนี้ยกล่องเดียว <laughs> วันนั้น กดไปได้คูปองฟรีมาใบหนึ่งกดได้ถาวรเฉยโคตรโตดีเลย แล้วก็ เอ ดับเบิลยู เป็นสีทอง ลูกซองก็แน่นอนใครบ้าไปใช้อันนี้วะ บวกระยะสองก็ดีเลยแต่มันลบอัตราการยิงไม่ค่อยชอบ ก็ เอ เค เป็นก็สองอันนี้แหละใช้อยู่ บางพอพอเบื่อเบื่อก็ไปใช้อันนี้ พอหายเบื่อก็มาอันนี้อีก มันได้แบบเบียดเอาเฮ้ยกดผิด ก็นี่ถึงไหนแล้ว เอ เค อยู่ไหน ก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาวันนี้ช่วงนี้ก็ใช้นี่อยู่ สีแดงบางทีก็กลับไปอันนี้ ไม่ซ้ำกันบางทีก็ แล้วแต่อารมณ์ช่างมัน แล้วแต่อารมณ์แหละประมาณนั้น ก็ ยู เอ็ม พี skin นี้ดีสุด นี่ก็อันนี้ก็ใช้ได้แต่ถ้าไม่ถ้าไม่มีอันนี้ก็แนะนำเป็นอันนี้เลย ส่วนอันนี้ได้มาจากเติมตอนนั้น ครั้งแรกเลยเติมครั้งแรกได้มา ไม่รู้ใช้ทำอะไรเหมือนกัน ก็ เอ็ม พี ห้า ตอนนี้ไม่มี skin มีแต่ skin โง่ๆอยู่ เดี๋ยวไม่นานจะต้องเติมสุ่มหน่อย ก็อันนี้ก็ไปลง rank ซี วี ซี เอาถ้าอยากได้ ชื่อปืนว่าอะไรว่า Desert อะไรไม่รู้ช่างมันอ่านไม่ออก อ่านออกแหละ <laughs> อะไรไม่รู้แหละจำวันนั้นจำชื่อได้เลย แต่ว่าอยากได้ก็อย่างนั้นแหละ ลงไป rank ซี วี ซี เอาให้ได้ถึง rank Gold สามอ๋อก๊อกก็มี skin เดียว อันนี้ฟรีไปเอาไอ้สีไอ้บัตรสีแดง บัตรเกลือเกลือสีแดงมาใบแรก ก็ เอ็ม สิบสี่ มีโหเยอะอยู่ แต่ที่ใช้งานจริงก็สองอัน อันนี้ก็เอามาทำไมวะเมนนี้ อันนี้อะไรไม่รู้แม่นยำสองรู้สึก เป็นภาษาอังกฤษนี่งงชิบหาย เป็นแม่นยำสอง แต่ใช้เป็นสองอันนี้ นี้เลยสามวันใช้นี้ดีกว่า นี่มีถาวรแล้ว ก็วันนี้หมดก็ไปใช้นี้ต่อ สกาก็สองกระบอกนี้ ถามว่าใช้กระบอกไหนเลยอันนี้ดีไปแล้ว อันนี้ไม่ดีเลย แจกฟรี ใช้นี้ดีกว่า ก็วีเอสกอซ่ายังไม่มี skin เพราะไม่ค่อยชอบใช้ปืนนี้มันยิงไม่รัว ถึงมี skin ยิงรัวก็ยังยิงไม่รัวเหมือนเดิม จะพูดทำไม ก็ เอ็ม พี ศูนย์เป็นอันนี้แจกฟรีเหมือนเดิม อัตราการยิงสอง กระทะ อันนี้แค่นี้เลยวะ เป็นมีดก็อันล่าสุดเลยในเคสไม่มี skin เพราะไม่ใช้ปืนนี้ อันที่ไม่ใช้จริงปืนเนี้ยไม่มี skin ไว้เลย ไม่เคยได้ซื้อ ก็ เอ็ม สองสี่เก้า มีอันเดียว ขาเก้าแปดอันนี้ใช้อยู่ เอ็ม เจ็ดเก้า ก็ไม่มี skin ฟาร์มาสเป็นฟาร์มาสเหลือง แล้วก็ เอ แปด อันนี้ยังไม่ได้ถาวรทีสุ่มไปสามร้อยกว่าบาท หมดไปสามร้อยกว่าบาทพันกว่าเพชร ได้มาประมาณตอนนั้นได้มาสองเดือน ตอนนี้เหลือสามสิบห้าวันแล้ว เดี๋ยวพอหมดไอ้นี้ก็สุ่มใหม่อีก เอาถาวรเลย แต่ตอนนี้ใช้ไปก่อนเพราะว่าถ้าสุ่มถาวรมาไอ้สามสิบห้าวันนี้ก็ไปหมด ก็ใช้อันนี้ไปก่อน ก็สเปซเป็นอันนี้ อัตราการยิงสอง อันนี้ก็ ไม่รู้เอามาเพื่ออะไรสองอันนี้สุ่มมา อันนี้ไม่รู้จะเอามาทำไมเลย เนี่ยดีละ เอ็ม หกสิบ เป็นสีทอง ก็อะไรไม่รู้สองจำไม่ได้แล้ว นี่อะไรวะ ระยะเออใช่ระยะระยะ พีเก้าศูนย์เป็นอะไรดี ได้ฟรีมาจากวันนั้นมีมันมีกิจกรรมอะไรสักอย่างไม่รู้ได้ฟรีเฉย ได้ได้ถาวรดิเออ เอ เอ็น เป็นสอง skin นี้แต่ถ้าอันนี้หมดก็ไปใช้นี่เหมือนเดิม เพราะนี้ไม่ได้ถาวรที่เหลืออะไรไม่ได้ห้าชั่วโมงแล้ว คานะเป็นอันนี้อันเดียว ก็ ซี อี สิบห้าอันนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะแล้วระเบิด ตามนี้เลยระเบิด ระเบิดแต่ชอบอันนี้นะสุดๆเลย ชอบเลย <laughs> แต่พอเบื่อก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ ไม่อะไรเยอะไอวอลก็ มีแค่นี้ อันที่ชอบสุดก็มีสองอันเนี้ย แต่เบื่อไงใช้บ่อยเกินก็เลยมาเอาอันนี้ กลับไปอันนี้ดีกว่าเอ้ยอันนี้ดีกว่า พูดหมูเลย มีสลับกันใช้อยู่สองอันนี้แต่เมื่อก่อนใช้แต่นี้เลยมีอันเดียวแล้วก็พอเริ่มมาก็ซื้ออันนี้แล้วก็มาได้ฟรี หลังจากนั้นก็ซื้ออันนี้ แล้วก็อันนี้ได้จากเขาเรียก ศึกขั้นสูงที่หนึ่งพันเพชรตอนนั้น มีแค่นี้อยากได้ไอวอลใหม่เนอะ แต่ว่า สุ่มไม่ได้มันสุ่มยังไงก็ไม่ได้คือแบบหมดไปโคตรเยอะวันนั้นก็เลยว่าไม่สุ่มแล้ว ได้อันนี้มา ก็ไม่เป็นไร แล้วก็ skin รถ อะไรอีกเนี่ย เป็นตุกตุกแล้วก็สปอร์ตมีคันนี้คันโอ้ย จะรีวิวรหัสเหรอเว้ยสปอร์ตมีคันเดียวอะไรนักหนาเนี่ย แล้วก็รถจิ๊บสองอันนี้ มอไซค์มีคันเดียวอันเดียว skin เดียวเออ เออค่อยเล่นได้ไหม ถ้าก็ทำนี้เลยเลื่อนเร็วไปไหมวะเอาใหม่เอาใหม่ ตามนี้ตามนี้ โอเคหมดแล้ว นี่คืออันนี้หมดแล้วนี่หมดแล้ว ก็ประมาณนี้แหละไม่ ก็ มีอะไรอีกไหม อืม มีอะไรไหมวะอ๋อนี่นี่นี่ จะบอกเลย ไอ ดี นี้เติมซื้อขั้นสูงทุกซีซั่นเลย แต่อันเก่าๆอ่ะยังตอนที่ยังไม่เล่นเสียไม่ได้เติม เติมเฉพาะช่วงเล่นช่วงแรกก็ไม่ได้เติมหรอกเติมช่วงหลังๆก็ตามนี้หมดเลย ไลค์คนกดไลค์เจ็ดร้อยเก้าคน ก็ ลบหก <laughs> แรงลบ ตามนี้มีอะไรไหมวะ อยู่ rank diamond ตามนี้ชัดเลย diamond ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ มีอะไรอีกไหม หมดแล้วใช่ไหม โอเคก็ไม่มีอะไรเยอะแล้วก็สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเรื่องนี้ก็ไปแล้ว เรื่องนี้ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า